เอ้ยเอากล้องลงแป๊บเดียวครับ เขาร่วมซ้ำแดดมันฮ้อนครับผมเลี้ยวกล่องลงโอ้ย โอ้ เอาเรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่งครับ โอ้ยขึ้นง่ายทีแรกพอลั่นครับ เดี๋ยวเราฟังเบิ่งครับ บ่รู้ว่าตัวใดคารมบ่คารมบาดนี้ โอ้ยแม่นตัวคารมบ่เนาะครับเอาผมเอากล้องลงแป๊บเดียวหนึ่งโอ้ย เสียดายเด้เอาเอาลงบ่ถึงสองนาทีเด้ครับกล้องนะ เข้ามาสองตัวเอาไปแล้วครับไปแล้ว ตัวนี้น่าจะออกเลยครับแต่ว่ารู้ตัวใดตัวผู้ตัวเมียครับ เสียงไงเขาล่มดีครับตัวหนึ่งโอ้ ไดเนาะบาดนี้ บ่รู้ว่าตัวใดเหยียบเท่านั้นแหละครับ โอ้ย แดดมันฮ้อนครับผมเอาลงแป๊บเดียวดิ ย่างไปหอดรถจอดอยู่หันนะรถก็ได้ บ่ถึงสองนาทีสำเด้เขามาร่วมเสยโอ้ย โอเคครับนี่เป็นรหัสศูนย์เก้าครับ โอ้ใหญ่เป็นตัวเมียอยู่ครับบัดนี้ มีตัวหนึ่งเขาล่มดีครับ โอ้เห็นแล้วครับ มา ใส่ใส่นอกครับบัดนี้ ปึ๊บ เนี่ยครับ นี่เป็นรหัสศูนย์เก้าครับ รหัสศูนย์เก้า ของเจ้าไอ้ ห้าสิบสตางค์ครับโอ้เสียดายแต่เอากล้องลงแป๊บเดียวครับ ฮะน่าจะเป็นตัวผู้อยู่หรือเปล่าครับ คารมดีครับเสียงไงคารมดีพร้อมนกตัวนี้ แต่ตอนเขานี่แหละจะบ่รู้เป็นตัวใดกันแท้บาดนี้ เอากล้องลงแป๊บเดียวโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับเจ้าหาสิบสตางค์ครับผมนี่เป็นแต้มที่เก้าแล้วเด้อครับ สวัสดีครับ อ่ะโอเคครับ สรุป แต้มที่สองเมื่อกี้ครับแต้มเมื่อกี้เป็นตัวเมียครับโอ้เสียดายครับตัวผู้นะเสียงไงคารมดีได้ครับ แต่ว่าตัวที่ได้มาเป็นตัวเมียครับ นี่ครับ สองแต้มครับมือนี้ เดี๋ยวลงมาพักจักหน่อยครับแดดมันร้อนผมเอากล้องลงมาโอ้ นาทีสองนาทีครับ เขาร่วมเสยเลย อ่าเนี่ยครับสองแต้มครับ โอ้ผมนึกว่าเป็นตัวผู้เสียงไงคารมดีพร้อมครับนกตัวนั้น ตัวเมียพเหยียบขึ้นก่อน แต่ว่าแต้มแรกนี่เป็นแต้มที่แปดนี่ แต้มที่แปดนี่ กุ๊กเดียว เสียงกลางไปไงกันครับตัวนี้ ส่วนแต้มสองเป็นตัวเมียครับ โอ้เสียดายครับ นี่ครับไม้เดี๋ยวค่อยมาแก้มือไหมครับ มือที่มามือนั้นที่ผมเอาซักสยามมาได้ตัวหนึ่งครับบางงานผมก็เลี้ยวขึ้นหมู่เก่าคนแหละ ที่มาพอ เอฟ ซี เพิ่นอยู่นะ ตกใจครับจะตื่นไปทางไหนตัวนั้น เสียงดีครับ เสียงใหญ่พร้อมคารมดีคัดนุนดีพร้อมโอเคครับ ที่ได้ซ้ำนี่แหละครับมือนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ